สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับช่างเสือนะครับจะมาบอกเหตุผลว่านะครับ สีภายในห้องเราเนี่ยทำไมถึงแนะนำให้ใช้เป็นสีแบบเช็ดล้างได้ ว้า นะครับอย่างนี้ครับโดยทั่วไปนะครับไม่ว่าเราจะเราไปซื้อบ้านเองก็ดี หรือตามคอนโดคอนโดอะไรครับ สีที่เขาทามาเนี่ยบางทีมันเป็นสีแบบตัวธรรมดาไม่ตัวแบบเช็ดล้างได้ หากผนังของบ้านของเพื่อนๆนะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดคราบฝุ่นสกปรกเนี่ยบางทีมันเช็ดไม่ออก แล้วมันเช็ดไม่ออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวช่างเสือจะมาสาธิตให้ดูอ่ะสมมติครับอันนี้เป็นห้องอเป็นเป็นบ้านใหม่แล้วกันนะครับบ้านใหม่ ก็ช่างเสือมองว่าอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยใช้สีเป็นแบบตัวธรรมดานะครับไม่ได้แบบเช็ดล้างได้อันนี้นะครับถ้าสมมตินะครับถ้าผนังนะครับมันเปิดนะครับมันเปิดคราบฝุ่นสกปรกอันนี้คือตัวอย่างนะครับเห็นว่าเป็นดำๆเนาะนะครับลองครับ นี่ครับเอามือลูบดูนะครับก็คือไม่ออกนะครับไม่ออกนะคราวนี้เดี๋ยวช่างเสือจะลองใช้ใช้ผ้านะครับเช็ดดูว่ามันออกไหมเอาเอาเป็นผ้าปกติก่อน ครับก็คือคราบมันก็แบบ ไม่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนเดิมคราวนี้ถ้าช่างเสือนะครับเอาผ้านะครับมาจุ่มน้ำสะอาดนะครับ นะครับเช็ดดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นคราบไหมครับ เห็นคราบไหม คือคราบแบบมันออกจริงนะครับแต่มันออกไม่หมดไม่เกลี้ยงก็เห็นเป็นคราบดำๆเนี่ยติดอยู่นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่านะครับฟิล์มสีตัวนี้นะครับมันเป็นฟิล์มสีแบบด้าน นะครับและเป็นด้านแบบด้านธรรมดานะครับไม่ใช่สีเกรดสูงเมื่อฟิล์มสีที่มันด้านปุ๊บนะครับมันจะมีรูพุนสูงนะครับเมื่อมีรูพุนเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อคราบฝุ่นสกปรกเนี่ยมาเปิดปุ๊บไอ้สิ่งสกปรกพวกนี้จะฝังเข้าไปในรูพุนต่างๆทำให้เวลาเราเช็ดปุ๊บเนี่ยจะโดนแค่ผิวหน้าจะไม่เข้าเข้าไปข้างในทำให้เราเนี่ยต้องใช้เอ่อเขาเรียกอะไรสีที่แบบเช็ดล้างได้นะครับที่แบบมีฟิล์มสีแน่นๆเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเปิดสีสกปรกปุ๊บเนี่ยมันจะเช็ดออกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่างเสร็จจะลองดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นสีแบบเช็ดล้างได้เนี่ยมาเช็ดออกหรือเปล่าเนาะนะครับรอดูสักครู่กันนะครับ อ่าครับผมนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ทำการทาสีนะครับเช็ดล้างเนี่ยทำความสะอาดได้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ครับ จะมาลองดูว่าไอ้สีเช็ดล้างนะครับที่ช่างเสือทาไปเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตอบโจทย์ในส่วนของการเช็ดล้างได้จริงๆหรือเปล่าซึ่งเบื้องต้นจริงๆเป็นช่างเสือลองทดสอบไปแล้วโดยใช้เป็นสีธรรมดาทั่วไปและลองเช็ดมันเช็ดไม่ออกเช็ดแล้วแล้วมีคราบฝังนะครับอันนี้มาดูคราบนี้ครับ คราบเหมือนเดียวกันเลยนะฮะเป็นคราบดำๆเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราไม่ชุบน้ำเช็ดเอาแค่ผ้าธรรมดานะครับเช็ดเนี่ยมันออกไหมนะครับ นะครับ ก็ มีคราบอยู่นิดๆนะครับ แต่ลองดูครับว่าถ้าชุบน้ำนะครับมันออกไหมนะครับ เป็นไงครับ นี่ถือว่าโอเคนะครับ ออกเลยนะครับ ไม่มีเห็นเรียกว่าคราบดำๆให้เราเห็นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อเช้าเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยจะเป็นคราบดำๆเป็นที่ฟิล์มสีเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยเช็ดล้างได้นะครับ ฟิล์มสีเช็ดล้างได้ก็คือ เช็ดออกล้างออกนะครับเนาะ โอเค คราวนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ไอเดียแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะทาสีบ้านเองแล้วเราอยู่อาศัยเองเนี่ยนะครับ สีที่เราใช้เนี่ยควรที่จะเป็นแบบไหนนะครับยอมลงทุนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เทสีแบบเช็ดล้างได้ แล้วเราจะสบายใจในตัวของการเช็ดล้างนะครับ ยิ่งใครมีลูกเด็กเล็กแดงชอบขีดเขียนนะครับ แนะนำเลย แต่ว่าถ้าลูกเขียนเยอะก็ขอให้น่าจะเป็นฟิล์มสีแบบกึ่งเงาจะดีกว่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแบบด้านก็คือโอเคแล้วนะครับเนาะโอเค ใครสงสัยตรงไหนนะครับในส่วนของ <coughs> การใช้งานสี ต่างๆนานาปัญหาสีต่างๆนานาก็สอบถามช่างเสือเข้าไปเลยช่างเสือยินดีตอบนะครับช่างเสือตอบเองตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับโอเค ตอนนี้ช่างเสือจะไปก่อน สวัสดีครับผม